ชาดกชาติที่หกสิบเอ็ด มหาสุรราชชาดก นกแขกเต้ากับต้นมะเดื่อ ศิลปินคำปุ่นเป็นผู้ร้องผู้ลำ ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนที่ดีย่อมบ่ทิ้งเพื่อนเมื่อยามมีปัญหา พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าการที่มีมิตรบ่ทิ้งมิตรในยามมีทุกข์ภัยถึงชีวิต ข้อนี้ธรรมของสัตบุรุษโดยแท้ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย ละนอนนอ ละฟังเอ้ยฟังฟังนิทานเดิมเขาของพระพ่อที่สัตว์เฮามาลำลองมาลำเล่า แล้วประวัติศาสตร์เพิ่นขั้นให้เว้า ไปนานสาม แม่นสัวลาน ไปนานสาม แม่น สัว เลน ผู้ฟังเอ้ยโอ้ ย โอ้ย โอ้ย น้อม ละหานี่หันมาฟังเอาเรื่องนกแขกเต้ากับต้นเดือกลางผาอยู่กันมาเนิ่นนานเที่ยวทะยานคันบินใหญ่ มีหลายโตบินไผ่ไปมาเสาคำการเวลาลวงลำหลายร้อยว่ากว่าปีนกแขกเต้ามูนี้ยังมีนกเป็นพญาการเวลามาถึงเกิดการฝุ่นแรงทำให้พระสุธาแห่งเลยมาตายหอดต้นเดือบ่มีไผที่อยู่สนมันแห่งล้นกระจายฝูงนกแขกกระจังย้ายบินนายหายหนีที่ละตัวสองตัวบ่งูขึ้นคง ละต้นเดือ ตายขั้นใบแห้งก็เลยไปมิดซีลีเหลือแต่นกแขกเต่าตัวนั้นแม่นพญา แล้วบ่เคยบินผ่านฟ้าลาจากไปใส่ กกเดือตายใบคูงาทะยอย ขันหายเกียงละบ่ยอมไปเสียเสียงคือพญายังอยู่หมู่สิกันมีบินจากเดียวจนเกียงกะบ่ไหล อดทนอยู่ต้นไม้บ่มีงาสาขาเหลือแต่ต่อสิผู้พัง คนลงทลายลม นกบ่ไปน่าใส่แท้อดทนสะงอย อยู่ เดียวบ่หู คะนิ่งของว่าสิ่งใดจนยินท่าที่ลาดไทยแปลงร่างใหญ่เป็นหงเลยบินลงมาถามดอกเก่าคำงามว่าอม และเป็นสังเดนอเจ้าบ่หนีไปน้ำมูพญานกแขกดูคำเว้าว่าเก่าแกงก็เลยบอกแกงแกงเบาต่อพญาหงเฮาบ่หนีไปใส่ดอกยูมดุดนานแล้วไปทางใด บ่มีใด ยังอายคันมองอยู่ พญาอินกะจังหูซาแล้วสู่ประการหงก็เลยกล่าวต้านหงก็บอกว่าท่านพันผูกชีวิตกับงาคอนเคยเศร้าตั้งแต่เนิ่นนานสามพระอินทาเลยจ่าเบ้ายินดีให้ท่านอยู่ขอให้กกเดือไม่ ยืนต้นว่าปงเขียวใจนกแขกบ่เดียวบ่อนเคยอยู่มาดุนเป็นนิทานคำสอนก้าวก่อนคันเอาไว้ บ่ควรไหลลืมทิมอัดลำเนาของตัวอยู่ ยามกกเดือมอดมวยสิไลทิมบ่หังไป สุภาษิตเพิ่นว่าไว้ขึ้นต้นว่าอัฏฐาเอโสตังธัมโม นั่นพอง คันโยมิโตไว มิตรภาปเตจะเส ขีลิสาสะปิ เหตังธัมมะมุสาลัง เป็นมิตรกันมานาน เป็นมิตรกันมานานแล้ว ยามอับจนบ่ลืมปล่อย พญานกแขกน้อยนิทานนี้ แม่นเพิ่นสอนข่าวพันพรเอ้ย โอ้ย โอ้ย น้อม
พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าการที่มีมิตรบ่ทิ้งมิตรในยามมีทุกข์ภัยถึงชีวิต ข้อนี้ธรรมของสัตบุรุษโดยแท้